ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการเพิ่มและการลบสไลด์ค่ะ วิธีการเพิ่มสไลด์ใน PowerPoint นะคะ วิธีการที่ 1 ให้นักเรียนมาที่แท็บเครื่องมือหน้าแรกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนหาเครื่องมือที่ชื่อว่าสไลด์ใหม่ ถ้านักเรียนเจอแล้วสามารถคลิกได้เลยค่ะ ก็จะเพิ่มสไลด์ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ วิธีการที่ 2 ให้นักเรียนกด Ctrl M สามารถเพิ่มสไลด์ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาวิธีที่ 3 ไปที่สไลด์นะคะ หลังจากนั้นคลิกขวาค่ะ และกดคัดลอก แล้วก็ไปที่แท็บเครื่องมือวางหรือว่าจะคลิกขวาวางก็ได้นะคะ ต่อมาตัวอย่างที่ 4 นะคะ นักเรียนจะใช้คีย์ลัดนะคะ โดยการคลิกไปที่สไลด์ หลังจากนั้นให้กด Ctrl C ที่แปลว่า Copy นะคะ หลังจากนั้นให้กด Ctrl V ที่แปลว่าวางค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถเพิ่มสไลด์ได้อย่างง่ายดายค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการลบสไลด์ค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเลือกสไลด์ที่นักเรียนต้องการจะลบ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม delete ได้เลยค่ะ วิธีการที่ 2 ของการลบสไลด์คือเลือกสไลด์ที่ต้องการ หลังจากนั้นคลิกขวาแล้วไปคำว่าตัด วิธีการที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนกดปุ่มลบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถลบงานที่เราไม่ต้องการได้ค่ะ